สบายดีสบายดีด้พอพ่อแม่พี่น้องมีมลทีิพาไปเบิ้งเข้านาอันอันที่ให้เห็นอยู่นี่บ่เมนนาของมนได้ <c oughs> นาเพื่อนใดอันนี้นาของมลเลยอยู่ลุ่มพู่นก็สีพาย่างสมบรรยากาศไปเข้าเพื่นถอกเลยนะเข้าเพื่นถอกแล้ว เริ่มเรื่องและดีนี่แต่ว่าข้าวนามุนละน้ำท่วมตวอนนี้วงว่าที่ลิฟหรือว่าที่เห็นปลายเนาะซี่ผ่านพ่อแม่พี่นองลงไปเบืง้งพาทุกคนลงไปเบิ้องข้าวนาของมุลท่นยังเห็นปลายแดกกรไคหรือว่าน้าที่หยุดกันอย่างใครได้เนาะอันนี้แหละมันเข้าพื้นถอกหมดแลว้วสี่เปลี่ยนเกี้ยวแลว้วนี่ใครมันฟ้าแดด อีกสองสาม,มือคนกะมาเกี่ยวแล้วนี่เนาะเข้าอย่างบุน้นี่เนาะถอกไวเหลืองแหละมุนกระย่างไวเนาะฮอนแ <c oughs> ดดฮอนฮอนอันหลังจากพายุบัวลอยเข้ามาวันทีที่สามสิบ ทีนึ่งกัเริ่มแดดทีสองทีสามนี่แดดจ้ำขนาดทีสองกับทีสามเมื่อวันที่นึ่งอะไรมันมีแดดแดดฝนฝนน้อยนึงแต่ว่าทีทีสองกับทีสามนี่เะยมันแดดจ้ำเลยมุนย่างมันนี่ฮันเม่อเต็มหน้าเลยตอนนี้โบโบ,บกาเขาเอาหน้าออกไปกองเพราะว่าเม่อเม่อไหลเต็มหน้าเลย อันนี้อะไรมันน่าจะเป็นเข้าปีบ้านมนเอินข้าปีเห็นเมียนเอฟซีผู้นึ่งคนว่าเข้างานว่าสันเอินก็คือกันเนาะแต่ละแต่ละหมู่บ้านเอฟซีผู้นึ่งคน่าเข้าดอเข้างานวัาสันแต่ว่าบ้านมนทันเข้าดอฐันเอินเข้าดอคือกันยุ่แต่ว่าเข้าอันที่บุทานในถกนี่คือเอินว่าเข้าปีโอ้ันาอย่างมาหกคาแทะ ลายตาแดด้รือุตสาเบิงให้แดดพ <c oughs> อได้มีการบานทร่งที่อยู่แต่ว่ามูลก็อยากมาเบื้องนาพรอมนั่นแหละเบื้องน้ําท่วมเขานาของมูลพรอมนั่นแหละว่าลิบเบดหรือบอโอ้น้ำนะเดี๋ยวเห็นบอ่อพีนงองเลยทุกคนเดี๋ยวเห็นบอ่อน้ำนะข่าวจานผ่านอยู่ฮู้น้ำจากพายุบัวลอย ตอนอันตอนพายุวิภานั่นกะลิบไปรอบนึงแล้วแห้งไปกะเหลือได้ยู่เนาะคิดว่าเออกระสิพอได้กินพอได้อย่างข้าแนวคืนมาซะมาบัวลอยนี่มาต้อบัวลอยมารอบนี้สิเป็นจังไดสิได้เข้าแนวคืนอยู่ว่าัน,น ตอนวิพานแถวนี้ก็รีบได้เข้าเพื่อนนี้ทันทีที่มนย่างมัน,น,มนเข้ากระลิบได้คือวัดมานแลวเนาะบมันเข้ามนก็มานแล้วขันน,ขน,ขน,น้ำท่วมมานแล้วก็แล้วแล้วเนาะอุ่มปอเลยเลยเนาะเข้าเพื่อนเดี๋ยวมานแหละมานตเนาะอสีกว่าพรรษาแหละอีกบสามที่มือนี้ แม่นว่ามือนี้วันที่สามนี่อีกซี่มือก็ออกภาษากันแม่นแล้วเนาะเข้ามานแล้วเออน้ำเลยมาลีบเข้ามานมันม่นแห้งไวก็ใครเด้ขนานานแห้งกะที่บุได้กินแล้วกะทีอมปออยู่หันแล้วเนาะเลยเนาะน้ำมาท่วมเข้ามานี่นี่เห็นบะทุโคนเห็นน้ำบะข่าวจันพานคือจังที่มนพามาเบื้องอัน รอบอันพายุวิพานั่นแหละแต่ว่าได้ยินข่าววันเมื่อวันที่ห้าที่หกมีพายุอยกกีกอย่างก็แมทแมทโมแมทโมแมทโมแมโมน่สิว่า <laughs> อ่านอยู่ได้มือสวยนี่แมทโมแน่นี่แหละสิมาเอกนี่วันที่ห้าที่หกนี่โอ้ยเกือบลิฟคันคู่และน้ำนะ ให้เด้น้ำนะน้ำมาท่วมเข้าวนารอบซองแล้วสีที่พาลุยน้ำไปเลยได้นี่ที่พาลุยน้ำย่างไปหานฮอหนาเลยได้นี่มือนี้น้ำกะซีเลกเติบอยู่ได้นี่แต่ว่าอยากอยากไปฮอดนาวา่นที่ถอไปอยากไปเห็นเข้านา น้ำนะมาห่อน,นีเลยนี่แต่ว่าบริบแถวนี่บหิวานาของมุนซิลิบหรือบอ่เนาะงามนี่ยังขึ้นอยู่เด้นี่งามยังขึ้นอยู่นี่เ,เลิกเติบบ่หมุนสีย่างไปได้อยู่บน่นี้แต่ว่าก็อยากไปเห็นข้านานะ่ะลุยไปล้นเลยเนาะจอดเกือบไว้นี้ จอดเกิบไปนี่แล้วกะย่างไปเนาะกางกันห้มอีกได้นี่กางกันห้มมาอีกได้นี่รดลกแทไ,ได้อยู่อะอชิบูเพียงแอลมวลพอดี ลุยน้าไปเป็นมมมูลไหนเด้ออยากไปเห็นเขานา คัญตกบวกนี่เลิกได้นี่กับผู้หูสามได้นี่ว่าบวกนี่ใส่ขึ้นขนาดค่อยๆซ้ำไปเนะค่ <laughs> อยๆซ้ำไป กันนี้เหงาอย่างที่ใครได้เนาะขี้เหงาไปอันนี้เลยว่นยางนำน้ำไปเนาะพาทุกคนไปลุยน้ำไปได้ตอนนี้ลุยน้ำไปได้ตอนนี้ เพื่อว่าอย่างเพื่ออยากไปเห็นข้าวนาตัวเองตกบวกตกบวกเพียงแอวเลยมนตกบวกตุกบวกควยเกือกนั่นน่ะน้าเพียงแอวเลย บุกหสิตกอีกรอบไม่ปะเนาะค่อยๆไปนํำกันเด้อไปเป็นมูม่มนเด้ออย่าฟ้าหนีปลามนเด้อไปเป็นมูม่มนเด้อเด้อือเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนมามนทีิตังกองไว้อัน คันคูและที่ลงลุยให้เบิ้งจัหน่อย <c oughs> นกหลายเนาะนกมากินปาน <c oughs> <c oughs> ลาเนี่ยไงแกชีวิดคันคูแล้ว <c oughs> เพื่อนนี้รีบเลยหนาเพื่อนอยู่ในหัวนี่พายุบัวลอยแต่ว่าบ้านของมนนะ่ะมันยุ่สูงมันก็เลยพ่เป็นอย่างบาด้หาผลกระทบอย่างเนาะเป็นตาลูตโตนแต่ผู้เพื่อนอันบ้านอยู่ต่ำมาพัดเอาเงินเอาซานเอาบ้านเอาซ่องเอาเข้าของเครื่องไซเนาะแห้งเป็นตาลูตโตน ว่ามนอีกมนเน้นบานเงืนอนเป็นอย่างเนาะมีแต่ผลผลิตผลผลิตเสียหายท่วมถ้ามาท่วมเข้าจากซีกระขงท่วมส่วนยางเลยนี่เดี๋ยวมืออื่นมนกระิไปเบิ้งส่วนยางมือนี้มาเบิ้งเข้าก่อนมือนี้มาเบิ้งเข้าก่อนเอามืออืนนีกว่าทีไปเบิ้งส่วนยาง ก็มาอันอยดลวดน้ำกันกันวยควยไปคักแน่ละน้ำจะเผอว่ามารีบเข้าของมุลอีกรอบไม่อีกเนี่ยงไวให้ทานเลยกันยังไงเนาะพอ,อ,อดคันคูไรแล้ว <laughs> ขึ้นคันคูและย่างไปแล้วแบันีอ้อน้ำท่วมบิด เดี๋ยวไปเห็นตะปลายเข้าเนาะขันคูสูงๆตอนนี้เรียแรลบๆแหละน้ำแห้งหรือน้ำข in like ึ้นเนาะแต่ว่าตามที่เบิ้งคันคูนี่คือว่าคือแห้งเนาะเห็นเห็นเงามวละค้างกันห่มไปนะค้างกันห่มย่างไป เห็นตะไบน้อยเดียวเข้ามลนนะเขานามลนนะเห็นตะไบน้อยเดียวสิแห้งไหวบ่นี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแห้งไหวทานได้ก็ใไรเนาะคนเห็นอย่างใส่เบ็ดใส่มองว่าน้องๆมีเงาจอดอยู่ฮันแล้วฮันนาของมุนแล้วเห็นตะไบเข้าฮเห็นตะไบเข้า คนุนเห็นบ่อนี้นะเห็นน้ำท่วมเข้านามนอีกบ่อนี้นะอุตสห์ดีใจว่าสิได้กินละนูป่าอู้ปาลาลหลเนาะเห็นปลายเข้าน่อยเดียวยังไม้ทานไอ้ทน เอาสูงก็เห็นปาลายเอ่ะนาไหลได้น้อยนึงเนาะบนได้เลิกกะนลิปลุ่มลุ่มพนกำเป็นเข้าแต่ว่าลิปเบอร์แหละเระเห็นปลายแ้วะพนขี้เหงอเลาะอยู่ พายุวิภาเอ้ยเอ้ยบัวเมนพายุบัวลอยพายุวิภา,ภา,ภาเฮ็ดไปอันแห้งไปรอบนึงแล้วมาบัวลอยมาเฮ็ดโตสภาพก็เลยเป็นแบบนี้อีกแล้วคันคูวักสูงๆนะเบ่งน้ำไหมแกอันขึ้นเล็บๆแหละสิลิปคันคูละ เดี๋ยมณฑีลงไปอันไปรูปเบื้องว่าเขา้าถือผ่าทองหรือ,อยังเนาะเดี๋ยวมนสีตังกองไวหยุดไว้ก่อนวันนี้มนสีย่างลงไปเด้ะมณสีย่างลงไปจับเบื้องเขา้าว่านเดี๋ย <c> ว <ười> <c ười> มนสีย่างลงมาจับเบื้องต้นเขา้านะว่านอุ้ยปลาปลาลายๆคุณอาอุ้ยเลิบในน้ำนะ để không phải nó thay nhà được ba khâu đó. อย่างนี้ <ame thing like this> น้ำเพียงนี้เลยอันนี้ต้นต้นเล็กๆเราเห็นปลายเลยเนะี่มาลุยน้ำให้เอฟซีเบิ้งละคลิปนี้ก็ไว้ซสำนีกนะ้ก่อนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาให้กำลังใจคลิปนี้เอาไว้ซสำนีก้ก่อนคลิปหน้าพอ,อกันไหมบ๊ายบายขอบคุณเด้อบ๊ายบาย you <laughs>